สวัสดีครับผม Bankgarmo เกม caster แคสเกม Freddy's Deception นั่นเองครับผมนะเกมที่เอาเฟรดดี้และ Dark Deception มารวมกันผมไม่นึกว่าจะมีวันนี้ครับผมนะที่ 2 เกมที่ผมชอบเล่นจะมารวมกันได้แบบนี้ครับผมนะก็ต้องขอบคุณความคิดสร้างสรรค์ของคนที่สร้างแฟนเกมนี้ครับผมนะนี่เป็นแฟนเกมนะไม่ใช่ว่าค่าย Dark Deception หรือเฟรดดี้ค่ายใดค่ายหนึ่งจัด collab ไม่ใช่นี่แฟนเกมทำกันนะผมนะ ก็น่าจะเป็นเฟรดดี้แนว Dark Deception ที่เราต้องวิ่งเป็นแพ็กแมนถ้าเกิดว่าใครจำได้ผมนะ ในระหว่างที่เรารอ Dark Deception ภาคใหม่เราก็มาลองเล่นนี่กันก่อน คือแบบผมเห็นครั้งแรกที่ต้องหยิบมาเล่นเลยผมนะโคตรน่าสนใจไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเอาไปว่าอย่าให้เสียเวลามาลองเล่นเลยกันนะผมนะ Start Demo นี่ตัว demo นะ ยังไม่ใช่ตัวจริง Freddy Deception ว้าเฮ้ย เห็นครั้งแรกมันต้องเอามาเลยนะ มันน่าสนใจมากเลยนะ แต่มันจะเป็นยังไงเนี่ยดิ Lady Freddy <laughs> มีโลโก้รูป Freddy ด้วยแค่ โอ้โอ้นี่ไง เราเล่นเป็นยามใช่ไหมกันจะเข้าไปในร้าน Freddy Fazbear Pizza ว้าโอ้โอ้มี portal ด้วยโอ้ย คิดถึงเกม Dark Deception เลยผมนะ ซึ่งก็ไม่รู้มันจะมาตอนไหน แต่แบบคือแบบเวอร์ชัน Freddy อ่ะ แต่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ผมไม่รู้ว่ามันมืดไปป่ะขอปรับเกมแป๊บหนึ่ง ปึ๊บโอเค สว่างขึ้นนิดนึง ไป โอ้โห Happy Birthday Freddy โอเค โปสเตอร์ผมนะ Foxy Chica Freddy Bonnie อยู่กันครบ เราต้องทำไง เราต้องวิ่งเก็บคริสตัลอะไรเหมือนเดิมอ่ะ <laughs> แค่อยู่ในเฟรดดี้เฉย เปิดประตู นี่ไง เพชร โอเค ก็จะเก็บไว้พวกนี้ใช่ไหมทำไมรูปร่างเพชรแม่งแลดูสยองจังปะเออ นี่เสียแล้วกูไปแล้วฟังดิชิตโอ้ let's go มี map ไหม map มันกดขึ้นมายังไงวะ อ๋อ นี่ไง spacebar โอ้ โอ้ no โอ้โอ้โผล่มาตรงนี้พอดีเคเอ้ยหูเกือบโดน เมื่อกี้อะไรวะ โอ้เมื่อกี้มาหยุดเวลาทันป่ะเลยรอดโอ้แม่งโผล่มาตอนหน้าตัวเลยโอเค มี150อันนะผมนะ เฮ้ย เฮ้ยน่า
Freddy's game would have
ว้าแล้วก็ชีวิตเป็นพิซซ่าผมนะ พิซซ่าหมดก็คือ แพ้ใช่ไหม เค ทำมาได้ดีมากเลยนะผมว่า เออ <laughs> เฮ้ยหรือว่าแล้วผมชอบ map อย่างนี้ด้วยตอนเล่น Dark Deception คือผมจะไม่ค่อยชอบพวก map กว้างๆใช่ไหมแต่ map แคบๆแบบนี้แล้ววิ่งแบบนี้นี่เป็นอะไรที่ผมชอบมาก แต่ว่าไม่มี ability นะ เออเท่าที่ดูนี่เขายังไม่ให้เราใช้ ability พวกสตง stun วิ่งลงวิ่งเร็วอะไรไม่มี มันคล้ายๆกับ map ด่านลิงครับผมนะ คือเราไม่มีพลังอะไรเลยเราวิ่งอย่างเดียว นี่แน่ Enemy Review อ๋อใช่นี่ไงโอ้ยดูแม่งอยู่หลังโอ้ยแม่งวิ่งเร็วมากโอ้ยวิ่งหนีไม่ทันโอ้ย วิ่งวิ่งไวโคตร ดูแม่งเอ้ยโอ้โห ทุบด้วยกีตาร์ ชอบแอนิเมชันการฆ่าจริงไม่ใช่ jump scare ผมนะเป็นการหวด แต่คือแบบไม่มี ability นี่ แย่เลยนะ <laughs> สู้ยากอยู่นะ คือมันจะเป็นแบบ original เลยผมนะจุดเริ่มแรกของเกมนี้คือตอนแบบหนีลิงอะไรอย่างงี้เดี๋ยวความสามารถการวิ่งส่วนตัวล้วนๆไม่มีความสามารถมาช่วย ผมนี่ไม่ชินเลยนี่เสียงแม่งมาเนี่ยมึงมาไวจังวะเฮ้ยไอเฟนใจเย็น แล้วคือมันมีทั้ง4ตัวเลยใช่ไหม ผมเห็นโปสเตอร์ที่มันบอกว่ามี4ตัวคือเราต้องหนีแม่งทั้ง4ตัวเลยใช่ไหม มันเยอะไปป่ะทั้ง4ตัวใช่ไหม โอ้โอ้โอ้โอเคโอเค คิว ก็ดีนะผมค่อนข้างชอบแบบ original อยู่แล้วความสามารถไม่ต้องใช้เพราะว่าถ้ามีความสามารถให้ใช้ตัวจะงงก็ได้แต่นี่คือวิ่งอย่างเดียวเลยก็โอเคเข้าใจง่ายดี <laughs> ไม่ซับซ้อนเฮ้ยแต่โอเคแหละหนุกด้วยนะเนี่ยเฮ้ยผมชอบ map เลยนะ map เป็นห้องสไตล์เฟรดดี้ครับผมนะและคือแบบแคบๆแบบนี้ท่านก็รู้ผมชอบแค่ไหน ไม่ชอบอะไรกว้างๆแคบๆแบบนี้แหละมันดีวิ่งรัวๆเลย <laughs> มันตามหลังมาแล้ว ผมเก็บฝั่งนี้หมดแล้วเลยจะไม่รู้จะไปทางไหน วนหา บอกว่าจะวนกลับไปไม่เจอแม่งนะอ้อมไปทางนี้ดีกว่าเพื่อความปลอดภัย เฮ้ยมันอยู่นั้น เฮ้ยกูเห็นเลยเมื่อกี้ โอ้โหมาตรงนี้อีกโอเคไปข้างหน้าก่อนโอเคฮึบปึ๊บปึ๊บปึ๊บ วิ่ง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  โอเคโอเคโอเคเหลือ40ละ จะผ่านในรอบเดียวไหม เฮ้ยผมยังมีอีกประมาณเท่าไหร่ 3-4 ชีวิตป่ะ ไม่แน่นะเฮ้ยเป็นไงล่ะ ความโปรของผมนะที่เคยฝึกปรือมาผ่านมาหลายด่านตอนนี้ ถ้าผ่านได้ในครั้งเดียวนี่ผมโคตรโปรเลยเนี่ย <laughs> ได้อยู่ที่เจอนี่เจอใครบ้างบอนนี่ชิกะบ้าง <laughs> อะไรบอนนี่ slow you บอนนี่มีความสามารถ slow กูด้วยอะ holy shit โคตรหรูอะเฮ้ยอย่างชอบอะ <laughs> ความสามารถหุ่นผมนะเล่นกีตาร์ slow ผมได้เมื่อกี้ โอ้ตกใจหมดเคล โคตรแหลมอะ <laughs> แต่ตัวมีความสามารถทุกตัวว่ะ ไม่ใช่แค่บอนนี่อะไรอย่างงี้โหแล้วกูไม่มีหาอะไรเลยจะสู้แม่งได้เหรอ <laughs> โอ้นั่นเสียงชิกาแหละ เสียงคนเธอนี่แหลมแหลมเนาะ ไม่ทันไล่พวกหนูโอ้โนมันดักตีอีบอนนี่อีกแล้วเหรอ เหลือ3ชีวิตโอ้ยผมผ่านแล้วแล้วกัน <laughs> เขาบอกว่าเดอะแก๊งจะเปิดพลังความสามารถพิเศษตอนที่ไล่คุณ ก็แย่ไง <laughs> มันมีความสามารถอะไรบ้าง มันมีตัวหนึ่งวิ่งไล่ตามผมอย่างล้วนคือฟ็อกซี่แบบว่าเปิดความสามารถวิ่งเร็วอะไรอย่างงี้เอ้ย มาจากไหนเมื่อกี้โดนตัวอะไรยังไม่รู้เลย แม่งเอ้ยเหลือแค่ไม่กี่อันผมไม่รู้อยู่ที่ไหนตามลูกศรไปป่ะมีลูกศรบอกใช่ไหม เออนั่นแหละ ตามลูกศรไป ลูกศรมันบอกตำแหน่งอยู่ใช่ไหม ใช่ไหม โอ้จริงด้วยโอเคใช่ใช่ใช่ เว้ยเอ้ยมาเล็กหนาวะอุ้ยเอ้ย อ้อมแม่งมีไปละ เวมันอยู่ตรงนั้นน่ะ ต้องไปเก็บ โอเคได้ละอึ๊บโอเคอีกอันนึงอยู่ไหนตรงนู้น มึงชี้นี่คือชี้คริสตัลแน่ๆนะแต่มันก็นำผมมา รอบหนึ่งแล้วเชื่อแม่งก็ได้ มันอยู่ข้างบนนั้นโอเคแล้วต้องอ้อมขึ้นไปข้างบนนะผมเนี่ย แค่อันเดียวเท่านั้น แม่งเอ้ยถ้าเกิดเหลืออันเดียวแล้วกูยังแพ้อีกนี่จะแย่มากเลยเนี่ย <laughs> เก็บเลยเก็บไม่ได้อู้เก็บไปแล้วหมดครับผมนะ อ่ะเสียงเงียบไปแล้ว มันเลิกตามเหรอเออหุ่นหายไปแล้วเมื่อกี้มันอยู่นี่เลย พอเก็บครบแล้วมันเลิกตามเลยผมนะโอเคโอเค เฮ้ยมันนะ มีอะไรอีกไหม เราต้องกลับมาที่นี่ครับผมนะ การนำทางอะไรที่ดีกว่าแฟนเกมที่แล้วที่ผมเคยเล่นที่เล่นในแมป ห้องขังอะไรใช่ไหมอันนั้นแม่งแบบหาจนงงอันนี้คือแบบเข้าใจง่าย โอเค เข้าลิฟต์เนาะ เรียบร้อย <laughs> เป็นไงล่ะชุ ดูความโปรด้วย ถ้ามันมีอีก100นี่กูร้องเลยเนี่ย Saving Progress ขอบคุณที่ save แล้วไง จบยังจบเถอะ <laughs> Oh no what To be continue in full release อ๋อ ต่อได้ในตัวเต็ม อันนี้คือบังคับตายผมนะ เป็นห้องโถง ให้โดนตาย เพราะว่ามันจบแค่นี้แฟนเกมทำออกมาได้ดีเลยนะ อาจจะยังไม่มีพวก ability หรือว่าความสามารถอะไรครับผมนะ แต่ว่าในเกมตัวเต็มอาจจะมี อันนี้คือเป็น basic เลยคือวิ่งหนีอย่างเดียวแล้วเก็บอย่างเดียวผมนะ เข้าใจง่าย เล่นหนุกดีนะ extra มีอะไรอีกไหม ยังไม่มีเหรอใน demo ทำไว้ก่อน โอเคครับผมนะ ก็ขอบคุณที่ติดตามชมเกมนี้ผมนะ สั้นไปหน่อย ยาวกว่านี้หน่อยดี เฮ้ยแต่แม่งมันนะเว้ยผม สั้นๆ แต่ว่ามันสะใจดีใช้ได้ คิดถึง Dark Deception แบบสมัยก่อนที่เล่นแบบ simple เงี้ยผมนะ ไม่ต้องมีความสามารถอะไรเวอร์วังแค่วิ่งหนีอย่างเดียว แล้วคุณแต่ตัวมีความสามารถด้วยแบบโหทำมาได้ดีอ่ะ แต่ว่าเขาจะทำมาแบบไหน จะมีหลายๆด่านหรือว่าจะทำเป็นคืนๆไปแต่ละคืนก็โหดขึ้นอะไรแบบนั้นก็ได้นะ <laughs> ไอเดียอะไรเป็นแบบมาเพียบเลยการ collab 2เกมนี้เข้าด้วยกัน สุดยอดมาก เอ้ยเดี๋ยวก่อนพอกด option ตรงนี้ใช่ไหมท่านมันจะมีปรับความยากด้วยนี่หว่า อ๋อผมสามารถเล่นความยาก hard ได้ไอ้ที่ผมผ่านคือ normal นะ ลองเล่น hard ไหม <laughs> มันมี easy normal hard ผมผ่าน normal ไปแล้วผมเนี่ย นี่ changing difficulty will restart the level อ๋อ จะ restart ใหม่ก็เอาดิ มันก็มีคืนเดียวอยู่แล้ว ลองเปลี่ยนไปแบบ hard ไปจะ hard ขนาดไหนวะมันจะ hard ขึ้นขนาดนั้นเลยเหรอ่ะ
Deception.
<laughs> ตอนนี้ผมจะลองเล่นแบบ hard นะผมนะ เมื่อกี้คือ normal มันจะยังยากขึ้นได้อีกเหรอ <laughs> มาสักนิดหนึ่งผมคงตายแหละ แต่จะดูว่าผมจะไปได้สักกี่นะ ถ้ามัน hard อย่างที่ว่าจริงๆนะ อ๋อทำให้ภาพมันมืดขึ้นนะผมนะ อย่างแรกเลย hard คือทำให้ภาพแม่งไม่สว่าง ภาพแม่งจะมืดขึ้น และตูจะมองไม่ค่อยเห็น มันยากตรงภาพแม่งมืดขึ้นอย่างเงี้ยแหละ <laughs> แค่นั้นนะ ทำให้ภาพมันแบบโหเป็นปะๆเลยอะแบบอะไรฟะเนี่ย มันยากตรงที่มองไม่ค่อยจะเห็นทางด้วยเนี่ยแหละประเด็น <laughs> ทำให้ทางมันมองยาก แล้วหุ่นนี่จะวิ่งมารัวด้วยป่ะไม่แน่ใจเหมือนกัน โดยรวมตอนนี้นอกจากภาพที่มันเป็นปะปะนี่ผมก็ยังมองไม่ค่อยออกว่ามันต่างกับ normal ยังไง ต้องรอหุ่นมาก่อนมั้ง
Oh, I can't wait.
เสียงอะไร โอ้ shit บอนนี่มา เวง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 ไอ้ฟ็อกซี่มาดักตบเลยผมนะ
Watch your back.
แต่ก็ยัง มองไม่เห็นว่ามันยากขึ้นยังไงบ้าง <laughs> นอกจากภาพที่งงๆ โอเค แต่คือผมโดนครบทุกคนแล้วมั้งโดนครบทุกคนแล้วนี่ชิกะบอนนี่ฟ็อกซี่ <laughs> แล้วก็เฟรดดี้โดนตอนท้ายผมนะ บังคับโดน นอกนั้นโดนครบและเค <laughs> ก็โอเคนะ เอ้ย เฟรดดี้อีกรอบ
Watch your
คือเนี่ย บางจังหวะถ้าเกิดมันมาแบบนี้คือทำอะไรไม่ได้เลยนะ คือแบบบางตัวมันไม่ได้วิ่งตามไม่ได้อะไรมันเดินเฉยๆไงแล้วเราเผลอไปเดินชนเองก็มี คือแบบ4ตัวมันก็เยอะนะ <laughs> มันอาจจะเยอะเกินสัปดาห์แรกหรือเปล่าฟ้า น่าจะมาแบบว่าทีละตัวทีละตัวแต่ละคืน <laughs> นี่คือโผล่มาทีเดียว4ตัว4ตัวมันเยอะนะเว้ย มันไม่ใช่หลบง่ายๆเลยนะ <laughs> แต่ผมก็ไม่ว่าอะไรมันก็มันดีเหมือนกัน วิ่งไป โอ้รีวิวป่ะ Enemy Stun เวรกรรมเอ้ย เก็บตอนนี้ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ รีวิว Enemy โอเค ได้ยินเสียงมันอยู่ตรงโน้น ยังเห็นหน้ามันอยู่จ้าเอ๋หวัดดีไปละบาย มันอยู่ตรงนู้นน่ะ โอเค หมดเวลาแล้ว มองไม่เห็นแล้ว ผมก็ยังพอได้นะเลยแบบ hard เพราะว่าจะผ่านด้วยซ้ำแต่ผมว่าพยายามกูกำลังชมตัวเองฟ็อกซี่แม่งวิ่งมาจากไหนก็ไม่รู้ฆ่ากูเฉย <laughs> เขาบอกนะเฟรดดี้กับฟ็อกซี่จะ outrun ผมถ้าเกิดว่าใช้ speed boost อ่ะ เมื่อกี้บอกแล้วผมนะถ้าฟ็อกซี่แม่งใช้ความสามารถแล้วก็เราวิ่งหนีแม่งไม่ทันนะให้กูทำไงอ่ะก็ตายไง <laughs> ด่าแรกมีความสามารถสู้แม่งทำไงก็ตาย ถ้ามันใช้ speed boost โอ้โอ้ what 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 ทำไมเสียงเพลงอยู่ๆมันก็ตื่นเต้นขึ้นมามึงมาจากไหนฮัลโหลอะไรลงไปแล้ว <laughs> อยู่เพลงก็ตื่นเต้นตกใจหมด47แล้วผมนะตอนนี้ เก็บไปฮึบฮึบ เป็นไปได้นะเป็นไปได้ผมจะผ่านแบบ hard เป็นไปได้อยู่ ผมนึกว่ามันจะ hard แบบว่าเป็นไปไม่ได้เลยมันโคตรยากอะไรอย่างนี้ซะที่ไหน มันไม่ได้ขนาดนั้น ชิกะความสามารถอะไรอะ <laughs> ยังไม่เห็นคุณเธอทำอะไรเท่าไหร่เลย วิ่งก็ช้าตามเราไม่ทันแฮ่ เฮ้ยได้นะ20กว่าเอง มันไม่ได้ยากเท่าไอ้แฟนเกมห้องคุมขังที่ผมเคยเล่น ไอ้ห้องโรงพยาบาล ไม่ได้ขนาดนั้น โอ้บอย โอ้โห นบจิกไอ้แพ้จุก <laughs> จิกอะไรฟะจุกรอบตู้ รอบโต๊ะสนุกเป็นไงละเมิงโอ้โหหมดเลยเนี่ยเอาผ่านเลยไหมเนี่ยจบเลยครับผมนะผ่าน hard อ้าว มันไส้ผมผ่าน hard โชว์ด้วยกันแล้วกันไหนก็มาแล้ว <laughs> ตุ๊โปรป่ะเนี่ยฮะหรือเกมมันง่ายผมว่าน่าเกมน่าจะง่าย <laughs> ตัว demo นี่น่าจะทำให้แบบว่าง่ายๆให้คนเล่นและสนุกอะไรแบบนี้ไม่ต้องคิดมากอะไร <laughs> นะรอบนี้ผมจะวิ่งออกไปอย่างไวเลย ไม่มันวิ่งออกไปไม่ได้มันติดบังคับเอ้าเนี่ยมันวิ่งออกมาได้แค่นี้มันไปต่อไม่ได้บังคับโดนหลบแล้ว อย่าเน่ แปะนั่นมัน Golden Freddy ป่ะที่เราโดนหลอกข้างบนคือ Freddy ธรรมดานี่คือ Golden Freddy แต่ก็โอเคผมนั่นคือการเล่น2ความยากทั้ง normal และ hard ครับผมนะตอนแรกนึกว่าจะเคลียร์ไม่ได้จะมาเล่นอีกรอบแต่ว่าไม่เคลียร์ไปแล้ว <laughs> โอเคก็ขอบคุณที่ติดตามชมในวันนี้ผมนะใครชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์ใครแชร์แล้วก็เมนเพื่อเป็นกำลังใจผมสำหรับผลงานผมนะถ้าใครให้ผมเล่นแฟนเกมอะไรแบบนี้ก็ลืมกดไลค์กันเยอะผมนะอยากผมเล่นแฟนเกมอะไรก็ที่กดคอมเมนต์ด้านล่างได้สำหรับนี้ก็ขอไปก่อน goodbye good night.